สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับช่อง New World ทุกคนเลยนะครับผม ก็ วันนี้นะฮะ วันที่มีอากาศดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ การปาหินแบบ 10 สเต็ปนะฮะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย คนปกติมันก็จะหาก้อนที่มันเป็นแบนๆใช่ไหมฮะ แต่ผมครับ ไม่จำเป็นนะ ใช้ก้อนอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะ ดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทันไหม ต้องดูช้าๆนะครับ ต้องพยายามดูในคอมนะฮะ แล้วก็ใช้โหมดสโลว์ดูนะฮะ นะครับ ค่อยๆนะฮะ ผมจะค่อยๆนะครับ จับครับ หย่อนลงมือนิดนึง อย่างนี้ ขอโทษนะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้อันนี้15เลยนะฮะ ผมนับแค่10ครับ ทุกคน เห็นตรงนี้ไหมครับ จระเข้ครับ ไอ้บ้า เฮ้ย เสียงจระเข้ จระเข้บุกโลกแล้วครับ ผมจะทำยังไงดี ทุกคน ผมจะโดนจระเข้กินไหมครับ เดี๋ยวผมจะปานี่ล่อมันนะฮะ เผื่อว่ามันจะกลัว โอ้โห มันนิ่งเลยวะ มันนิ่งเลย นิ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องหลบก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมากัดผม นะครับ วันนี้ผมก็ ขอลาแบบระทึกขวัญนะฮะ พบจระเข้ครับ โอเคครับ ผมไปก่อนครับ เดี๋ยวมันมางาบผม เดี๋ยวผมไม่สามารถทำคลิปให้ทุกคนได้ครับ ขอบคุณครับ